ปล่อยตัวอย่างแรกออกมาแล้วในงาน San Diego Comic-Con ปี สองพันยี่สิบสอง กับภาคต่อของฮีโร่สายเพี้ยนอย่าง Shazam ที่คราวนี้จะใช้ชื่อภาคว่า Fury of the Gods เพื่อปูเรื่องราวการต่อสู้กับเทพเจ้าของแก๊งเด็กๆ หลังจากที่ได้รับพลังมาครบทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่จึงเป็นภาคต่อที่น่าจะสานต่อปมหลายๆอย่างที่ทิ้งเอาไว้ในภาคแรก และพิสูจน์ว่าเด็กๆกลุ่มนี้จะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นฮีโร่ได้แบบจริงๆจังๆหรือไม่ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าในตัวอย่างแรกของ Shazam Fury of the Gods จะมีจุดสังเกตและ Easter egg อะไรที่น่าสนใจกันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลย ว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการพูดถึงเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์และซีรีส์จากจักรวาล DC ออกมา หากใครที่ยังไม่ได้ดูหรือดูไม่ครบ และยังไม่อยากถูกสปอยล์ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ costume ของบิลลี่ในร่าง Shazam ก็ได้เปลี่ยนไปจากเดิมเล็กน้อย ซึ่งในจุดที่แตกต่างออกไป ก็จะเป็นผ้าคลุมและสายฟ้าบนหน้าอกของเขา บิลลี่ดูจะยังปรับตัวในการเป็นฮีโร่ไม่ได้มากนัก เพราะนอกจากจะใช้พลังได้แย่มากๆจนพลาดในหลายๆ ครั้ง เขายังต้องไปพึ่งจิตแพทย์ในการระบายความเครียดอยู่ แม้จริงๆ แล้วคนที่เขาเข้าไปปรึกษาจะเป็นกุมารแพทย์ก็ตาม บิลลี่ยังพูดถึงเหล่าฮีโร่คนอื่นๆในทีม Justice League ออกมาเรื่อยๆ ว่าแต่ละคนล้วนมีจุดเด่นของตัวเองดีๆแทบทั้งนั้น อย่าง The Flash จะมีความไวและความแน่นอนมากขึ้น หลังจากผ่านประสบการณ์ในทีม Aquaman มีกล้ามที่ใหญ่จนน่าเกรงขาม ส่วน BATMAN ก็ครบเครื่องในทุกๆด้านอยู่แล้ว ทำให้นี่เป็นการอ้างอิงไปถึงทีม Justice League อีกครั้ง หลังจากที่บิลลี่เคยเจอกับซูเปอร์แมนในตอนจบภาคแรกมาแล้ว นอกจากนี้เขาก็ยังคงพูดถึงเหตุการณ์ในตอนที่เจอกับพ่อมด Shazam ในภาคแรกอีกด้วยแต่ประเด็นที่น่าสนใจมันก็อยู่ที่ตรงทาง DC ไม่ได้เผยโฉมหน้าของเอสลามิลเลอร์ออกมาจากตัวละครของ The Flash มันจึงน่าสนใจมากๆว่าทาง DC จะเอายังไงกับนักแสดงคนนี้กันแน่ บิลลี่และน้องๆ จะยังคงอยู่ในบ้านอุปการะที่มีพ่อแม่ซึ่งรับบทโดยคูเปอร์แอนดรูจากซีรีส์ The Walking Dead และมาธามิลาน ซึ่งทั้งสองก็ได้ปรากฏออกมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วเหมือนกัน เสื้อที่บิลลี่ใส่ก็จะมาจากภาพยนตร์คลาสสิกอย่าง The Goonies จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ซึ่งจะเล่าเรื่องราวการผจญภัยของกลุ่มเด็กที่เข้าไปมีเอี่ยวกับการตามหาสมบัติโจรสลัด ส่วนน้องของเขาอีกคนหนึ่งอย่างยูจีน จะสวมเสื้อจากเกมที่ชื่อว่า Iconoclast ในห้องของกุมารแพทย์ที่บิลลี่เข้าไปรับคำปรึกษา ก็จะยังคงมีตุ๊กตาของเหล่าฮีโร่ในทีม Justice League ปรากฏออกมา ไม่ว่าจะเป็น Wonder Woman Batman รูปวาดของ Starro จาก The Suicide Squad หมี Green Lantern หมี Robin แต่ที่แปลกที่สุดก็คงจะเป็นตุ๊กตาแอนนาเบลจากจักรวาล Conjuring ที่เจมส์วานซึ่งเป็นผู้กำกับ Aquaman เป็นคนปลุกปั้นมันขึ้นมาเองกับมือ คุกที่พ่อมด Shazam ถูกจองจำเอาไว้ ก็ยังคงปรากฏออกมาเหมือนกัน เพื่อยืนยันว่าพ่อมดคนนี้ยังไม่ตาย และรอการช่วยเหลือจากบิลลี่และน้องๆอยู่ วายร้ายของเรื่องที่เป็นลูกสาวของเทพอย่างแอตลาสเทพในตำนานกรีกที่มีหน้าที่แบกโลกเอาไว้ก็ได้ปรากฏตัวออกมาซึ่งคนที่จะมารับบทเป็นพี่คนโตอย่างเฮอร์เพราก็คือเฮเลนมิเรนส่วนน้องสาวของเธอที่ชื่อคาลิปโซก็จะถูกรับบทโดยลูซี่หลิวแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวละครของเรเชลแซกเลอร์นั้นจะได้ปรากฏตัวออกมาเป็นน้องคนเล็กหรือไม่เพราะชื่อของเธอมันก็ยังไม่ได้รับการระบุออกมาในเว็บไซต์ว่าเธอจะเข้ามารับบทเป็นตัวอะไรและถ้าเธอได้รับบทเป็นน้องคนเล็กมันก็จะไปตรงกับนิยายของกรีกที่เทพอย่างแอตลาสมีลูกสาวสามคนพอดีแม้ว่าใน comic มันจะไม่เป็นแบบนั้นก็ตามวิหารที่สองพี่น้องบุกเข้าไปน่าจะเป็นวิหารพาเทนอนในประเทศกรีซซึ่งจะเกี่ยวข้องกับตำนานของแอตลาสพอดีเป้าหมายของสองพี่น้องที่อาจจะเป็นสามในภายหลังน่าจะเป็นการพยายามเข้ามาขโมยไม้เท้าของพ่อมด Shazam เพื่อใช้พลังต่อสู้กับบิลลี่และน้องๆที่เหลือเนื่องจากพวกเธอไม่พอใจที่เด็กๆพวกนี้เอาพลังของพ่อมดไปใช้นี่จึงเป็นสาเหตุที่ว่าหากตัวละครของเรเชลแซกเลอร์เป็นน้องคนสุดท้องจริงๆเธอก็อาจจะใช้พลังของตัวเองย้ายฟากมาช่วยพวกบิลลี่ในภายหลัง พ่อมด Shazam ที่รับบทโดยดิจิมานฮันซูก็น่าจะมีบทบาทในภาคนี้มากยิ่งขึ้นเพราะเราจะได้เห็นเขาปรากฏตัวออกมาเพื่อช่วยบิลลี่และน้องๆเหตุการณ์เหล่านี้จึงน่าจะทำให้บิลลี่และน้องๆสามารถใช้พลังได้ดียิ่งขึ้นไม่ได้เละเทะเหมือนกับช่วงเวลาที่ผ่านมา การล้อเลียนไปถึงภาพยนตร์เรื่อง Fast and Furious ของบิลลี่ที่เขาเอ่ยออกมาว่าเขานั้นดูครบทุกภาคแล้วและก็เข้าใจความหมายของครอบครัวในภาพยนตร์เป็นอย่างดีก็ยังเป็นการแซวเฮเลนมิเรนที่ตัวเธอนั้นก็ร่วมแสดงในแฟรนไชส์นี้ด้วยในบทแม่ของเดกาชอมังกรที่ยังไม่มีการเผยชื่อออกมาก็ยังน่าจะเป็นวายร้ายอีกตัวที่ถูกควบคุมโดยสองพี่น้องในการใช้ต่อสู้กับ Shazam ซึ่งเราก็จะได้เห็นว่าตัวละครที่น่าจะเป็นตัวละครคาลิปโซจะทำการขี่มันอยู่และใช้คาถาของพ่อมดไปด้วยมังกรจึงน่าจะมาจากพลังของคาถาหากอิงตามพลังไฟที่มันพ่นออกมาซึ่งมีสีตรงกับเปลวไฟในคาถาเป๊ะๆพลังของตัวละครที่แสดงโดยเรเชลแซกเลอร์ก็น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงมิติของความเป็นจริงให้บิดเบี้ยวสังเกตได้จากตอนที่เธอใช้มันกับสองพี่น้องที่เป็นลูกสาวของแอตลาสแถมมิติดังกล่าวก็ยังไปปรากฏอยู่ในส่วนอื่นๆของตัวอย่างอีกด้วย มีอีกหนึ่งข้อสังเกตที่ถูกตั้งขึ้นมาว่าหากตัวละครที่แสดงโดยเรเชลแซกเลอร์นั้นเป็นลูกสาวของแอตลาสจริงๆเธอก็อาจจะเปลี่ยนใจมาช่วยทีมของ Shazam เพราะตกหลุมรักกับตัวละครเฟรดดี้ความสัมพันธ์ดังกล่าวจึงทำให้เธอเลือกที่จะย้ายข้างในช่วงเวลากลางเรื่องม้าแบล็กยูนิคอร์นที่เด็กๆขี่กันหากอ้างอิงจาก comic ของทาง DC บทบาทของพวกมันก็จะปรากฏออกมาใน comic Arion Lord of Atlantis ซึ่งเป็นหนึ่งในฮีโร่สายเวทอีกตัวของ DC ที่มีชื่อเสียงในอดีตการขี่ม้ายูนิคอร์นเป็นทีมก็ยังเป็น Easter egg ไปถึงทีม Justice League ที่เคยทำแบบนี้มาแล้วเหมือนกัน โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับการเจาะตัวอย่างแรกของ Shazam! Fury of the Gods ที่คราวนี้แม้ว่าเนื้อเรื่องจะมีการ upscale ของวายร้ายให้โหดยิ่งขึ้น รวมไปถึงการสร้างเรื่องราวทีมฮีโร่ของเด็กๆให้เด่นกว่าเดิม แต่ถึงยังไงเราก็คงต้องมาดูกันอีกทีว่าเนื้อเรื่องสไตล์ฮีโร่พลังวัยรุ่นแบบนี้จะถูกใจแฟนๆมากน้อยแค่ไหน และจะสามารถดึงดูดแฟนๆ DC ที่ในเวลานี้ เริ่มจะอินกับความ dark ในเรื่องอื่นๆมากกว่าแล้วได้หรือไม่ โดยกำหนดการแรก Shazam! Fury of the Gods ก็น่าจะเข้าฉายภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้หากไม่มีอะไรผิดพลาด ยังไงใครที่เป็นแฟนๆ DC ก็สามารถติดตามกันเอาไว้ให้ดีๆเลย ซึ่งในอนาคตถ้าหากมีตัวอย่างใหม่ๆ หรือมีทฤษฎีอะไรที่น่าสนใจปรากฏออกมาอีก พวกเราก็จะนำมาวิเคราะห์ให้กับทุกคนได้ดูกันอีกแน่นอน ท้ายที่สุดนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าอาจจะมีจุดสังเกตในตัวอย่าง หรือ Easter egg อะไร นอกเหนือจากที่เรายกตัวอย่างไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา What The Flix โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ